Hello everyone and parents.
Hello everyone and parents.
My name is Teacher Odd and
My name is Teacher Tip. How are you feeling today? Are you hot?
No.
Are you sad?
No.
Are you happy?
Yes.
Are you angry?
No.
Okay?
We will be your BESL teachers today.
Yes, we are. เจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้พบกับคุณครูทิพย์แล้วก็คุณครูออสค่ะ
คุณครูออสค่ะ
เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษ BESL กันนะคะ โอเค Student, are you ready?
Yes. Today lesson today will be greeting and introduction.
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนทักทายเป็นบทสนทนาง่ายๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถามเป็นภาษาอังกฤษแล้วตอบเป็นภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะได้สนทนากับคุณครูแบบนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สัปดาห์นี้เราก็มาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ อีกหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
Are you ready?
Yes, I do.
What is your first name?
ฉันชื่ออนุธิดา
What is your last name?
ฉันนามสกุลหิมวัน
How old are you?
ฉันอายุ4 ขวบ
Where do you live?
ฉันอยู่บ้านสีเมืองใหม่
What school do you go to?
ฉันไปโรงเรียนอนุบาลน้องหญิง
What is your teacher's name?
คุณครูฉันชื่อว่าคุณครูออส
What is your school director name?
ผู้อำนวยการโรงเรียนฉันชื่อว่านางสาวพัชราทุมนันท์
What is your school manager's name?
ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนฉันชื่อว่านางธนพันธ์แก้วจันดี
What is your father's name?
พ่อฉันชื่อว่าคำใหม่
What is your mother's name?
แม่ฉันชื่อว่าสำลี
What do you want to be?
ฉันอยากเป็นคุณครู
Excellent ได้ไหมคะเด็กๆนะ ฝากทบทวนบ่อยๆนะคะ เมื่อกี้นะ ใครตอบได้คุณครูยกนิ้วให้เลย Very good เด็กๆเก่งมาก
ค่ะ
Next, do you know the months of the year?
โอเค
โอเคค่ะ
Are you ready?
Yes.
Okay. January เดือนอะไรคะ
เดือนมกราคมค่ะ
February เดือนอะไรคะ
เดือนกุมภาพันธ์
March เดือนอะไรคะ
เดือนมีนาคม
April เดือนอะไรคะ
เดือนเมษายน
May เดือนอะไรคะ
เดือนพฤษภาคม
June เดือนอะไรคะ
เดือนมิถุนายน
July เดือนอะไรคะ
เดือนกรกฎาคม
August เดือนอะไรคะ
เดือนสิงหาคม
September เดือนอะไรคะ
เดือนกันยายน
October เดือนอะไรคะ
เดือนตุลาคม
November เดือนอะไรคะ
เดือนพฤศจิกายน
December เดือนอะไรคะ
เดือนธันวาคม
Clap your hand for yourself.
เดี๋ยวเรามาออกเสียง phonics กันนะคะเด็กๆ
ค่ะ
A
A
B
B
C
K
D
D
E
A
F
F
G
G
H
H
I
I
J
J
K
K
L
L
M
M
N
N
O
O
P
P
Q
Q
R
L
S
S
T
T
U
E
V
W
W
Y
X Y
Y
Z
S.
เป็นไงมั่งคะเด็กๆ เมื่อกี้นะ ออกเสียง phonics พร้อมกับคุณครูได้ไหมคะ โอเค ทีนี้เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาหลัก ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะเด็กๆ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
What do you see?
I see a fish.
What don't you see?
I don't see a fish.
Do you see a fish?
Yes, I do.
Do you see a cat?
No, I don't.
Clap your hand for yourself. อีกภาพนะคะ
ค่ะ
What do you have?
I have a pen.
What don't you have?
I don't have a pen.
Do you have a pen?
Yes, I do.
Do you have a book?
No, I don't.
โอเคค่ะ เอ๊ะ ต่อไปจะเป็นรูปภาพอะไรนะ What do you want?
I want a mango.
What don't you want?
I don't want a mango.
Do you want a mango?
Yes, I do.
Do you want a watermelon?
No, I don't.
ภาพสุดท้ายค่ะคุณทิพย์รูปภาพนี้เด็กๆรู้จักแน่ๆเลย
ค่ะ ค่ะ
What do you need?
I need a pig.
What don't you need?
I don't need a pig.
Do you need a pig?
Yes, I do.
Do you need a rat?
No, I don't.
Clap your hand for yourself. เมื่อกี้นี้เป็นการทบทวนประโยคค่ะครูทิพย์ก็คือประโยคที่เราเรียนมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่สัปดาห์แรกนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ วันนี้เราก็มีเนื้อหาหลักมาด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณครูทิพย์
ใช่ค่ะ มีเนื้อหาหลักด้วยค่ะ
เดี๋ยวคุณครูทิพย์หายตัวแป๊บนึง
หายตัวแป๊บนึงนะคะเด็กๆปิ๊ง
โอ้ โอเคค่ะ วันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรานะคะ เป็นรูปประโยคอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะทำทำทำเด็กๆพร้อมหรือยั
แน่ๆพร้อมแล้วค่ะ
ง พร้อมแล้ว นี่เห็นไหมคะ โอเคอ่ะให้เด็กๆนะออกเสียงพร้อมกันกับครูทิพย์เลยนะคะ
ค่ะ
คุณครูออสจะเป็น teacher ส่วนคุณครูอิ๋วก็จะเป็น
ครูทิพย์ค่ะ
คุณครูทิพย์ใช่ไหมคะก็จะเป็น
ค่ะ
student นะให้เด็กๆตอบพร้อมกันกับครูทิพย์เลยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
Are you ready?
Yes, I do.
โอเค H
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 hat
hat
รูปอะไรคะเด็กๆ
รูปหมวกค่ะ
A hat
A hat
หมวกกี่ใบคะ
หมวกหนึ่งใบค่ะ
แทนสัญลักษณ์มือด้วยใช่ไหมคะ 1 นิ้วนะคะ
หนึ่งนิ้วค่ะ ค่ะ
I wear a hat.
I wear a hat.
ฉันใส่อะไรคะ
ฉันใส่หมวกค่ะ
What do you wear? I wear อะไรคะ
I wear a hat.
I wear อะไรนะ
I wear a hat.
Clap your hand for yourself เก่งมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นการทบทวนประโยคแล้วก็เข้าสู่เนื้อหาหลัก
ค่ะ
ใช่ไหมคะวันนี้คุณครูทิพย์มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย
ใช่ค่ะ มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วเด็กๆ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไป
พร้อมแล้วค่ะ
exercise พร้อมบทเพลงกันเลยค่ะ
มา Body Song
Eyes, eyes, eyes.
To read a book by. Nose, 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 to breathe in and out. Mouth, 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 to say this and that. Ears, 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 to listen to songs. Head, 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 to think things out. Chest, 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 to hold a loving heart. Hand, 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 used for work and play. Feet, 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 to take a step or two.
เพลงจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ
ค่ะ สนุกเลยค่ะ
สนุกเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้บทเพลงเขาพูดถึงอะไรบ้างคะครูทิพย์
ค่ะ มี eyes
โอเคค่ะ
nose
nose
ears
ears
mouth
mouth
feet
feet
ค่ะ
เอาเป็นอวัยวะในร่างกายใช่ไหมคะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายของเรานะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณครูก็ฝากบทสนทนาใช่ไหมคะในรูปประโยคของอะไรคะ
ใช่ค่ะ เป็นประโยค How many จุดจุดจุด
จุด
do you have?
do you have เด็กๆจำได้ไหมคะถ้าจำได้เดี๋ยวเรามาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ นิดนึงค่ะ
Are you ready?
Yes, I do.
โอเคค่ะ How many noses do you have?
I have one nose.
โอเคค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมลูกอ๋อไปประโยคที่สองนะคะ
ค่ะ
How many mouths do you have?
I have one mouth.
โอเคค่ะ How many eyes do you have?
I have two eyes.
โอเคค่ะ How many ears do you have?
I have two ears.
อ๋อเดี๋ยวสุดท้ายค่ะครูทิพย์
สุดท้ายค่ะค่ะ
อะไรคะเด็กๆอ๋อ
โอเค Finger.
finger. How many finger do you have?
I have 10 fingers.
โอเค Clap your hand for yourself นะอ๋ออันนี้ก็จะเป็นอวัยวะนะคะที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ
ค่ะ อืม
ทีนี้เมื่อกี้ถ้าเด็กๆดูเพลงนะคะ ได้ฟังเพลงได้ดูเพลง ก็จะเห็นว่าเขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่นะ
ค่ะ
หน้าที่ของอวัยวะต่างๆนะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นมือเขาใช้ทำอะไรคะครูทิพย์
อืม เอาไว้ใช้จับสิ่งของค่ะ
ใช่แล้วนะคะโอเค
อืม
ตาล่ะคะ
ตาไว้ดูค่ะ
ตามีไว้ดูหู
มีไว้ฟัง
จมูก
ดมกลิ่นหรือหายใจ
ใช่แล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะเอา
ค่ะ
บทสนทนาภาษาอังกฤษมา
ค่ะ
ลองพูดคุยกับเด็กๆดูนะเด็กๆ
ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเริ่มแรกเอาอะไรดีคะ
ค่ะ โอเค เอาจมูกดีไหมคะคุณครูออส
เอาจมูกเหรอคะอ๋อ
หรือว่าคุณครูออสชอบอันไหนก่อน
ครูออสเหรอคะครูออสชอบที่ดวงตา
ค่ะ เอาดวงตาสำคัญที่สุด
อวัยวะนี้ชอบที่ดวงตา แล้วเด็กๆล่ะคะ ชอบอวัยวะส่วนไหนครูออสชอบที่ดวงตาครูออสขอเริ่มที่ตาก่อนละกัน
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
คุณครูจะใช้ประโยคนะคะ What can you do with your eyes?
I
Again เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออีกครั้งเหรอคะ
เอาอีกครั้งค่ะคุณทิพย์นะ
โอเคค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆฟัง listen นะคะ ฟังให้ดีๆนะ
ฟังค่ะฟัง
What can you do with your eyes?
โอเค I can see with my eyes. อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Again please, one more.
I can see with my eyes.
ต่อไป
ค่ะ
เราจะไปที่
ดมกลิ่นหายใจ
อะไรอะคะ อะไรคะเด็กๆเนี่ยคืออะไรนะ nose นะคะ
Not.
What can you do with your nose?
I can smell with my nose.
โอเคค่ะ One more.
I can smell with my nose. ค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปเราจะไปที่ไหนคะ
Ears.
อ๋อ ears ear
หูค่ะ หู
ear นะคะ What can you do with your ears?
I can hear with my ears.
โอเค Again please.
I can hear with my ears.
โอเคค่ะ ต่อไป นี่ค่ะ
Mouth.
อะไรคะคุณทิพย์
Mouth.
Mouth
ปากค่ะ
โอเค What can you do with your mouth?
I can talk with my mouth.
อ๋อ talk ใช่ไหมคะ
Talk ค่ะ
อ๋อ talk โอเค one more time.
อีกครั้งใช่ไหมคะ I can talk with my mouth.
โอเคค่ะ สุดท้ายละ
อะไรคะ
ประโยคสุดท้ายของเรานะคะ
ค่ะ
อะไรดีเนาะมือใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้สำคัญเลย
สำคัญเอาไว้จับสิ่งของค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ What can you do with your hands?
I can touch with my hands.
Again please.
I can touch with my hands.
โอเค Clap your hand for yourself. โอเคนะ อันนี้เป็นรูปประโยคเพิ่มเติมนะคะ ที่คุณครูเอามาฝากเด็กๆนั่นเองนะ
ค่ะ
เกี่ยวกับหน้าที่
หน้าที่ข
ของอวัยวะนะคะ
อวัยวะ ค่ะ
เด็กๆสามารถพูดนะคะ ตามคุณครูได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำท่าตามได้อย่างเช่นนะ
ได้
I can see with my eye เราอาจจะทำอย่างนี้ก็ได้
อ่า
I can see with my eye เด็กๆออกเสียงด้วยนะ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็น nose ล่ะคะ I can see อะไรคะครูทิพย์
I can smell with my nose
อ๋อ ไม่ใช่ see ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ค่ะ
I can smell smell คือ
ดมกลิ่นหายใจ
อ๋อ ดมกลิ่นใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ถ้า see นี่คือเห็น
อ๋อ see ต้องอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว ears ล่ะคะ ears อ๋อ
ear ใช่ไหมคะ I can hear with my ears
อ๋อ อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็ mouth
Mouth
โอเค
อืม
talk
talk ใช่ ค่ะ I can see
I can talk with my mouth
I can talk
แล้วอันสุดท้ายเลยก็คือ
จับ
มือใช่ไหมคะ hands อันนี้เราไว้ใช้
ค่ะใช่ค่ะ hands
touch
จับ I can touch with my hands
I can touch with my hands นะคะโอเคค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คืออวัยวะและก็หน้าที่ที่อวัยวะส่วนต่างๆเราได้ทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขามีหน้าที่นะ ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปเป็นยังไงบ้างคะครูทิพย์
เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนี่แหละค่ะอืม
ใช่ นะคะมันก็จะไม่สมบูรณ์ทำอะไรมันก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ ไม่สมบูรณ์ค่ะ ลำบากนิดนึง
ลำบากนะคะโอเค
ค่ะ
ฉะนั้นเด็กๆก็ฝากด้วยนะคะทำอะไรก็ตามนะคะตามบทบาทหน้าที่
ค่ะ อืม
เหมือนเด็กๆก็มีหน้าที่เหมือนกัน
ค่ะ
อวัยวะก็มีหน้าที่เด็กๆก็มีหน้าที่เหมือนกัน
อืม
อย่าลืมทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ครูอ๊อดกับครูทิพย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นไงคะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดเวลาแต่เราไม่จากกันนะ
ไม่จากค่ะอืม
อาทิตย์หน้าเรายังมาเจอกันอีกนะคะมาดูซิว่าเราจะเรียนรู้เรื่องของอะไรกันอีกนะสำหรับสัปดาห์นี้
กลับมาพบกันอีกใช่ค่ะ อืม ค่ะ See you again next time.
ค่ะ See you again next time. Bye bye.
บ๊ายบา ย.